สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวจะมาลองทำ UGC เป็นของตัวเองนะ แต่ไม่ได้ทำแบบวางขายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวจะมาสอนทำ UGC ใน Roblox กัน UGC คืออะไร ก็จะเป็นไอเทมที่แบบว่าถูกนำไปวางจำหน่ายในเกม Roblox นั่นเอง แล้วบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นว่าไอเทมบางอันเนี่ยมันขึ้นว่าไม่มีผู้ขายต่อ อย่างเช่นไอเทมนี้ซึ่งเป็นไอเทมโล่ที่อลังการมากแล้วก็สวยมาก แต่ทำไมถึงไม่มีผู้ขายต่อ ก็เพราะว่าเจ้าของไอเทมเนี่ยได้ปิดทำการขายไปแล้วนะ เหมือนกับว่าเจ้าของไอเทมเนี่ยไม่ได้ทำการขายอีกต่อไป มันก็เลยขึ้นว่าไม่มีผู้ขายต่อ ในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็จะมาทำ UGC ที่แบบว่าเป็นแบบตัวที่เกาะอยู่บนไหล่แบบเนี้ย เฮ้ยมีนักเก็ตด้วยเหรอเนี่ย oh my god <laughs> เพิ่งเคยเห็นว่ามีนักเก็ตเกาะไหล่ด้วยอะแล้วก็เป็นหน้าเกแลนด้วย ก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่านะว่ามันทำยังไง โดยการมาที่ Roblox Studio จะบอกว่า Roblox Studio คือแหล่งที่ทำ map ได้ทำ UGC ได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง อันดับแรกเลยนะ เราเนี่ยจะทำการแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเกาะบนไหล่ใช่ไหม เราก็พิมพ์หาคำว่าshoulder pet นะ นี่แบบนี้ shoulder pet แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเหมือนกับว่ารูปร่างไอเทม หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เกาะอยู่บนไหล่เรานั่นเองนะ สมมติว่าพี่นิวเอาอันนี้ออกมานะทุกคน เอาอันนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ใช่ปะนี่เลยเราเอาออกมาแล้ว แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีผิวได้นะถ้าเกิดเราอยากได้สีผิวอื่นเราก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ทุกเฉดสีเลย สมมติพี่นิวเป็นสีเนื้อแล้วกันนะ เพราะว่าพี่นิวเนี่ยจะทำเป็นตัวละครสัตว์เลี้ยงตัวพี่นิวเองอะมาดูกัน ขั้นตอนต่อไปนะ ก็ให้ไปที่ plugin นะ แล้วคราวนี้เราก็ไปตรงแถบโหลด character แน่นอนเราก็เอา character เราออกมา พี่นิวก็พิมพ์หาคำว่าสุภกรานเอ็มนะ เพราะว่าเป็นชื่อในเกมพี่นิวนั่นเอง พอเราพิมพ์หาปุ๊บเนี่ยนี่เลยมันก็จะขึ้นตัวละครเรามา แล้วคราวนี้เราก็ทำการกดออกมาเลย แล้วตอนนี้เราก็ทำการกดมันออกมาแล้วใช่ไหมนี่มาแล้วตัวละครที่เราเลือกมาเมื่อกี้ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะทำการย้ายเสื้อผ้า มาใส่ตัวละครตัวนี้ซึ่งเป็นตัวละครตุ๊กตาสัตว์เลี้ยง แล้วก็มาคลิกตรงแถบนี้นะ แล้วคราวนี้เราก็ไปหาตรงเสื้อมาใช่ไหมนี่มันมีคำว่าเชิ้ตใช่ไหมแล้วก็ทำการลากเมาส์ไปใส่ในไอเทมตัวละครสัตว์เลี้ยงฟึบนี่จะเห็นว่าเสื้อมาแล้วนะ แต่ว่านี่คือด้านหลังด้านหน้าอยู่นี่ถ้ามันกลับหลังแล้วก็ทำการหมุนฟึบด้านหน้าอยู่นี่ทุกคนนะ ต่อไปก็จะเป็นกางเกงลากขึ้นไปฟึบนี่มาแล้วกางเกงมาแล้วนะ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผม เราก็ต้องทำการลากผมเข้าไปด้วยฟึบนี่มาแล้ว ตอนนี้รูปร่างเราก็จะเหมือนแบบว่าตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ให้เราทำการย่อส่วน แต่ว่าเนี้ยมันจะเล็กไปก็ประมาณนี้ก็พอ นี่เราก็จะกลายเป็นแบบว่า UGC ตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงแล้ว แล้วก็ลองเอา UGC เรามาเกาะไหล่เรานะ ให้มันเหมือนกับว่ามันเป็นแบบว่าตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงเกาะอยู่บนไหล่เรานั่นเอง ไปไว้บนไหล่ตัวละครเราแล้ว นี่มันจะน่ารักมากทุกคนเห็นไหมเหมือนกับว่าเรามีไอเทม UGC เป็นของตัวเอง เวลาเรากดเล่นเนี่ย UGC เนี่ยมันก็จะไม่มาบนไหล่ให้นะ เพราะว่าตอนนี้พี่นิวไม่ได้วางจำหน่าย แต่คราวนี้เราจะมาสอนวิธีการแบบว่าเซฟกัน เพื่อทำให้ UGC อันนี้ที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยไปอยู่ในนี้ นี่ให้มันมาอยู่ในนี้จะบอกว่าพี่นิวเนี่ยได้ทำการสร้างไว้ตัวหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้พี่นิวก็ตั้งชื่อว่า Ava Doll นะ มา search ดูกันว่าจะขึ้นไหมฟึบ แล้วคราวนี้พี่นิวก็ search มา นี่เห็นไหมนี่คือตุ๊กตา UGC ที่พี่นิวแบบว่าได้ทำการผลิตไว้ก่อนหน้านั้น มันก็จะเข้ามาอยู่ใน Roblox Studio นะอ่ะมาดูกันนี่พอเราคลิกออกมาเนี่ยมันก็จะมาเลยนี่ ไม่ว่าเราคลิกออกมากี่ตัวเนี่ยมันก็จะมาเห็นไหมการที่จะเซฟนั้นก็ให้เราเนี่ยไปคลิกตรงไอเทม UGC ที่เราผลิตขึ้นมานะ แล้วก็ทำการคลิกขวา ก็ให้เลือกคำว่า Save to Roblox อันนี้นะทุกคนนี่พอเราเลือกคำว่า Save to Roblox แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตั้งชื่อไอเทมเราแล้วกันนะ พี่นิวก็ตั้งว่า Ava Doll New นะ ประมาณว่าแบบเป็นตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะ Ava Doll New นะ แล้วก็เราสามารถเขียน description ได้ เป็นภาษาไทยก็ได้นะ พี่นิวก็พิมพ์ว่าเป็นตัวตุ๊กตาของช่อง AVA GAME อะไรแบบนี้นะแล้วก็ตั้ง description ไป แล้วคราวนี้ก็ให้เรานะมาที่ Content Type ถ้าเกิดเราอยากเซฟให้อยู่ในแค่ Roblox Studio เนี่ย เราก็เลือกอันนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเอาไปวางขายในเว็บ Roblox เราก็ต้องเลือก avatar item นะ สมมุตินะพี่นิวเลือก avatar item ใช่ไหม แล้วคราวนี้เราก็มาทำการเลือกตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยตรง Asset Category เนี่ยมันให้เราเลือกว่าเราคือไอเทมส่วนไหน ถ้าเป็น body body ไม่ใช่นะ เห็นไหมมันขึ้น error มาเต็มเลย <laughs> เราก็ต้องเลือกว่า shoulder accessory เห็นไหมเนี่ย แต่มันยัง error อยู่ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่นิววางขายได้สำเร็จแล้วเนี่ย จะมาสอนอีกทีนึงแล้วกันนะ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ การที่เราจะวางขายไอเทมใน Roblox เนี่ย เราต้องจ่าย 750 Robux เหมือนกับว่าเราต้องใช้เงินลงทุนในการขายไอเทมเราก่อน ส่วนจะได้กำไรกลับคืนมาไหม ก็อยู่ที่ว่าจะมีคนซื้อไอเทมเราหรือเปล่านะ อันนี้พี่นิวยังวางขายไม่ได้เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ยังวางขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเซฟไอเทมเราใน Roblox Studio ก่อนกันแล้วกันนะ โดยการเปลี่ยนจากเลือก avatar item ไปเป็น Development Item เนี่ยเห็นไหม แล้วคราวนี้เราก็ทำการเลือกคำว่าโมเดลแล้วกันนะ เพราะว่าเราคือโมเดลไง และต่อไปตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดเราอยากให้ UGC เราหรือว่าไอเทมเราเนี่ยขึ้นใน Roblox Studio เนี่ยเราก็ต้องกดเปิดนะทุกคนนะ นี่แล้วก็มีคอมเมนต์ได้ สามารถมีคนมาคอมเมนต์ UGC เราได้ หลังจากที่เราแบบว่าตั้งค่าอะไรหมดแล้วนะ มาแล้วคราวนี้เราก็ทำการกดเซฟเลยอ่ะกดเซฟเรียบร้อยมันก็จะขึ้นแบบนี้มา ถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าเราเซฟสำเร็จนะ แล้วคราวนี้เราก็จะมี UGC เป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็จะมีเลข ID UGC ด้วย เดี๋ยวเราลองมา search กันอีกรอบนึงแล้วกันนะว่าจะขึ้นไหม A W เกมพิมพ์แค่นี้แหละมาขึ้นไหมตึ๊ดเอ้ยขึ้นแล้วทุกคนนี่ไงตัวเมื่อกี้นี้ที่พี่นิวเซฟไว้แล้วตอนนี้เราก็จะสามารถมีไอเทม UGC อยู่ใน Roblox Studio ได้เดี๋ยวพากดเล่นนะเฮ้ยน่ารักมากทุกคนเห็นไหมเหมือนกับว่าเรามีแบบตุ๊กตาเป็นของตัวเองน่ะแล้วถ้าเกิดพี่นิวสามารถวางจำหน่ายได้เนี่ยตุ๊กตาเรามันก็จะไปเกาะบนไหล่แบบนี้มันจะน่ารักมากแต่ว่าตอนนี้ขอไปหาวิธีที่ทำให้วางจำหน่ายได้ก่อนนะไหนๆคลิปนี้เนี่ยเราก็มาสอนวิธีการทำ UGC ตุ๊กตาเกาะไหล่ใน Roblox แล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวคราวนี้พี่นิวเนี่ยจะลองแบบว่าทำให้ตัวเองแบบเป็นตัวเล็กๆอะไรเงี้ยนะคือเราสามารถตัวเล็กสุดได้เท่านี้แหละเดี๋ยวเราค่อยไปปรับตัวเล็กอีกใน Brookhaven แล้วกันนะไปแต่ว่าพี่นิวเนี่ยขอเปลี่ยนหน้าตาเป็นหน้าตาแบบตุ๊กตาแบบนี้แล้วกันนะมันจะได้ดูแบบว่าสมจริงมากยิ่งขึ้นเอาแหละเข้าไปใน Brookhaven กันมาตอนนี้เราเข้ามาใน Brookhaven แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลองปรับแบบตัวเล็กแบบตัวเล็กจิ๋วเลยนะเราก็จะกลายเป็นตุ๊กตาแบบนี้แล้วต่อไปก็นั่งแบบนี้ เหมือนกับว่าเราเป็นไอเทม UGC ตุ๊กตาเกาะไหล่มาดูกันว่าจะมีใครแบบว่าเอาเราไปเกาะไหล่ไหมเฮ้ยแล้วก็มีคนแบบว่านี่เลยนี่เลย <laughs> มาดูกันอ้าวเดี๋ยวนะพี่จ๋าพี่ต้องเอาไปเกาะไหล่สิจ๊ะพี่อุ้มแบบนี้มันไม่คือนะจ๊ะต้องเอาเกาะไหล่จ้ะพี่แล้วพี่วางหนูโยนขนาดนี้เหรอพี่ <laughs> เขาก็ขออุ้มอีกแล้วอ่ะมาดูกันครั้งนี้อ่ะโอ้โหเพื่อนไม่ใช่อุ้มแบบนี้อุ้มแบบเกาะไหล่เลยเพื่อนเราไม่ใช่เด็กทารกนะเราคือตุ๊กตา UGC มันต้องอุ้มแบบนี้เนี่ยถึงจะแบบว่าเหมือนเนี่ยต้องอุ้มแบบนี้คนนี้ขออุ้มอ่ะถูกต้องเพื่อนอุ้มแบบนี้แหละนะแต่เราเหมือนตุ๊กตา UGC เกาะหลังมากกว่า <laughs> ดูเหมือนกับว่าเราเป็นไอเทมตุ๊กตาเลยอะจะว่าไปมันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดคนไม่สังเกตนะจะคิดว่าเนี่ยคือไอเทมตุ๊กตานะเนี่ยแถมแบบว่าเป็นตุ๊กตา UGC ที่แบบว่าสามารถถอดออกได้ด้วยนะ <laughs> เนี่ยสามารถแบบว่าถอดวางพื้นได้ด้วยนะไม่ได้เกาะหลังเกาะไหล่ตลอดนะเป็นไงเท่บลานอนแล้วนี้พี่นิวก็ลองขึ้นมานั่งบนนี้โอ้โหอย่างกับเราเป็นตุ๊กตาดูดิงั้นมาตรงนี้ดีกว่าคนไทยคนไทยคนไทยมีคนขออุ้มเลยทันทีใครอ่ะอ้าวคนนี้เหรอเฮ้ยจะบอกว่าเธอลองอุ้มเราเกาะไหล่ดิอ้าวเดี๋ยวนะอุ้มเรามาทิ้งวางตุ๊กตาลิงแล้วก็มาอุ้มตุ๊กตาแบบเราไหมล่ะฮะแล้วคนนี้ก็ขอเราอุ้มแล้วเอ้ยนั่นแหละถูกต้องเพื่อนโอ้โหอุ้มไว้บนหัวเลย <laughs> แต่สังเกตว่าทำไมภาพมันสั่นๆหรือว่ามันบั๊กแล้วเขาก็บอกว่าเราน่ารักนี่เขาชมว่าเราเป็นตุ๊กตาที่น่ารักเห็นไหมว่าภาพมันสั่นๆภาพมันกระตุกเนี่ยพอเขาปล่อยเราลงเนี่ยปรากฏว่าภาพมันไม่กระตุกภาพมันไม่สั่นแล้วแล้วตอนนี้เขาก็เอาเราเกาะไหล่เงี้ยพอเขาเอาเราเกาะไหล่เกาะหลังเนี่ยภาพไม่กระตุก โอ้อย่างเท่เลยละครับน้องๆรถไฟไหม้อะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้มาลองทำ UGC ตุ๊กตาเกาะไหล่เป็นของตัวเองนะก็ทำใน Roblox Studio ถ้าเกิดใครอยากลองทำแบบพี่นิวเนี่ยก็ลองทำตามคลิปนี้ได้ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะกดไลค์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 ให้ด้วยนะว่าแต่เขาจะพาเราไปเที่ยวไหนเนี่ยรถไฟไหม้ขนาดนี้พาเราไปเที่ยวไหนก่อนอ๋อพาเรามาทะเลใช่ไหมนี่ว่าขับรถลงทะเลเถอะนะรถไฟไหม้ขนาดนี้ว่าแล้วเจ้าของก็ทำจริงๆด้วย <laughs> โอ้ก็ขับรถลุยทะเลไปเลยสิจ้าสรุปก็คือเขาพาเรามาเที่ยวทะเลนะแล้วระวังตุ๊กตาลงทะเลแบบนี้เลยเหรอแล้วเธอก็กลับไปอุ้มตุ๊กตาลิง <laughs> เดี๋ยว ไอเราก็นึกว่าจะอุ้มเรากลับไปอุ้มตุ๊กตาลิงอ่ะเธอชอบตุ๊กตาลิงมากกว่าเราน้อยอ่ะ